สวัสดีเด้อหมู่พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มานั่ง ชมวิว เบิ่งเด้อวิวก็หลายหลายนี่ ต้นไม้บักหลายเดี๋ยวที่เอาไปเฮ็ดฟืน อันเฮ็ดแคบหมู มื้อนี้มาเว้า เรื่องให้ฟัง โอ้ยพ่อแม่เอ้ยบ่อยากกลับบ้านกลับซองเลยวะ กลับบ้านก็อยากอายหมู่ ย้อนว่าเจ้าของมันจนไหม อืมเจ้าของจนหลายก็เลยบ่อยากกลับบ้าน กลับไปบ้านยามไหนก็มีแต่คนว่า ว่าจังไหนละแม่เอ้ย เขาว่าแต่ โอ้ยมึงไปหากินยังไงเนาะมึงคือร่ำคือรวยแท้ พูดนะเขาว่าผมนะ เขาว่าผมบนบนคนสู้ชีวิต อืมเขาว่าผมรวยอืมไปเฮ็ด อันทำมาหากินจังไดมึงคือรวยแท้ ผมก็อยากอายเด้เนาะ อืม หน้านี่ซ้ำกระดงเลยบัดนี้อาย หน้าบักใหญ่ กันเขาว่าเจ้าของรวยเด้เนาะ เออ ว่ามึงไปหากินยังไงคือรวยแท้ ก็เลยบอกว่าโอ้ยอย่าหาว่ารวยเถอะ อันผมก็เฮ็ดแคบหมูนี่ละเมื่อยก็เมื่อย ก็บ่ได้รวยดอก ก็พอได้กินทำนั่นละ เฮ็ดแคบหมูก็พอได้ขาย บ่ได้รวยดอกเพิ่นก็บ่นั่นเด้เพิ่นก็หาว่าแต่ผมรวยผมรวยบนบนคนสู่ชีวิตคือรวยแท้ โอ้ก็อยากอายเด้เนาะรวยจังไหนเนาะฟืนก็มากหลาย นี่ก็สิเอาฟืนไป หาไอ้ เฮ็ดแคบหมู เฮ็ดแคบหมูขายอีแม่ โอ้นี่หักฟืนก่อนสิเอาแคบหมูไปเอ้ยสิเอาฟืนไปหาเฮ็ดแคบหมู อือ อันเจ้าของก็ยกมือท่วมหัวเนาะสาธุ ขอให้เป็นดังเพิ่นว่าแหน่เถาะเนาะ อันว่ารวยก็ขอให้รวยสมดังที่เขาว่าเขาลำลือแหน่ เออ ก็ขอให้รวยจริงๆเถอะเนาะ อืม อันเว้าเขมรน้ำเนาะ เพราะมันเจ้าของเขมร อืมเจ้าของเป็นเขมร เห็นแต่ว่าเขมรก็อยากนั่นเด้อเขมรเฮ็ดกิน ลำบาก เขมรคนขยันเด้อเขมรนี่ ขยันเฮ็ดกิน ย้อนว่าเจ้าของขี้ทุกข์นี่ละ อืมนี่ก็ได้ฟืนแล้วนี่ เดี๋ยวสิเอามีดบักใหญ่ อันเว้า นำหมู่พวกเพื่อนพี่น้องแล้วก็สิ เอาปืน ไปหาทอดแคบหมูเอา เฮ็ดจังไดเนาะแม่เนาะความทุกข์ความยาก เออ นี่ก็ต้นบักม่วงบักใหญ่เด้นี่บักม่วงตัดมานำ ต้นเจ้าของนี่ละตัดออก มันสูงโพด สูงจนหอดสายไฟพุ่นน่ะ เออ อืม เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ อัน เพราะว่าเจ้าของรวยเจ้าของรวยเจ้าของก็ยกมือสาธุเอาตัวเนาะแม่เนาะ เฮ็ดจังไดล่ะเอารวยก็รวย อืม ก็บอกเขาว่าบ่รวยดอกก็พอได้กิน ก็พอได้กินอยู่ ขายของก็ขายดีดีแม่เอ้ย เมื่อย อัน ซุ่มผู้อื่นเขาเฮ็ดแคบหมูเขาก็ใส่แต่เกลือเนาะ ย่ามเขากินมันก็ติดคอตัว บ่ใส่เครื่อง บัดเจ้าของใส่เบิดทุกอย่างมีเครื่องอย่างเจ้าของใส่เบิด เออวันนี้กินแคบหมูก็แซ่บแซ่บ อันผู้นั้นก็เอาไปขายผู้นี้ก็เอาไปขาย เฮ็ดแคบหมูบ่พอขาย บัดนี้ก็เมื่อยตัว เออ จังไดเมื่อย เมื่อยก็สู้เอาเนาะแม่เนาะ อืม อันนี้ก็มา เว้าสิเว้าเรื่องอีหยังเนาะเนาะ บ่ได้เว้าหลายดอก อืม รถก็สิมาอีก วันนี้ก็สิให้เบิ่งว่าเจ้าของ จังไดสิว่ารวยก็เจ้าของเฮ็ดจังซี่ล่ะ เจ้าของหาเก็บพื้นเก็บไฟ เบิ่งคนรวยสิเก็บพื้นเก็บไฟบ่ <laughs> คนรวยก็สิเก็บพื้นเก็บไฟบ่เนาะสิหาพื้นหาหยังเนาะคนรวยนี่แหละชะตาชีวิตของคนรวยเนาะ เออสิให้อัน ซุ่มพี่น้องได้เบิ่งอืมบัดนี้ก็มาหาเฮ็ด เฮ็ดอันที่ว่าเขาเฮ็ด Facebook เนาะ เฮ็ด Facebook ที่ว่า เฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปเออเฮ็ดคลิปหาหมู่หาพวกจังซี่ละ บัดนี้เจ้าของก็มาเฮ็ดคลิปนี่ละก็ได้วิว สวยๆงามๆอยู่ โอ้วันนี้ก็ง่วงนอนเด้อีพ่ออีแม่เอ้ย มานั่งเว้าก็ง่วงนอนเด้บัดนี้อยากสินอน ก็เว้าพอโสกันส่ำนี้เนาะเดี๋ยวมีเรื่องอีหยังก็สิมาเว้าอีกเนาะมื้อนี้ส่ำนี้ละมันสิยาวเกิน มันสิบ่น่าฟัง <laughs> ส่ำนี้ละสวัสดีเดี๋ยวสิเก็บพื้นก่อนเด้อเอาพื้นไปอัน เฮ็ดแคบหมูต่อเด้อแม่เด้อส่ำนี้ละ